คือโดยขั้นตอนปกติเราไม่สาเราเป็นคนธรรมดา เราไม่สามารถตรวจสอบใครได้อยู่แล้ว ไม่มีสีครับ ไม่มีสี เป็นนายครับ เป็นนาย เป็นนายครับ ผมโง่ครับ ปกติใคร คือผมจะเอาเงินใครอ่ะ ผมก็คุยกับเขาครั้งเดียว ก็คือคนเราอ่ะ ตอนที่จะเอาเงินมาทำธุรกิจอ่ะ เราทำทุกอย่างแหละครับ
น็อตก็ บอกว่า ไม่รู้จักกันมาก่อน นะครับแต่ผ่านนายหน้า หลายคน และหลังจากนั้นก็ไม่มีการติดต่อกันอีกเลย สี่สิบสอง ล้านตรงนั้นนะครับนี่คือ เส้นเดียวจากคนนี้นะครับ
ตอนนี้ตอนนี้ขณะนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาใดๆนะครับเว้นแต่ว่าเรื่องของการจำหน่ายสลากที่เกินราคา
ผมไม่ได้จำหน่ายสลากเกินราคา ผมจะรับทำไมล่ะครับ ผมขาย แปดสิบ บาท มีค่าบริการ แล้วคนที่เข้ามาซื้อ ก็ติ๊กเองว่ายินดีสนับสนุน
จุดเริ่มต้นในเส้นทางคดีของนายพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์หรือว่าน็อตกองสลากพลัสนะคะหลังจากที่ศูนย์คดียาเสพติดกรมสอบสวนคดีพิเศษแห่งนี้ได้มีการออกหมายเรียกให้น็อตกองสลากพลัสมาให้ปากคำในฐานะพยานเพราะไปพบความเชื่อมโยงเงินจำนวน ห้าสิบสาม ล้านบาทเชื่อมโยงกับขบวนการค้ายาเสพติดและให้มาให้ปากคำเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาซึ่งน็อตกองสลากพลัสก็ยืนยันว่าเงินที่นำมาลงทุนในธุรกิจสลากออนไลน์มาจากการกู้ยืมนักลงทุนที่มีหลักฐานอย่างถูกต้องค่ะ สิบสาม มกราคมเป็นครั้งแรกที่น็อตพันธวัฒน์หรือน็อตกองสลากพลัสเข้าพบพนักงานสอบสวน DSI เพื่อให้ปากคำในฐานะพยานซึ่งคำให้การในวันนั้นของนายพันธวัฒน์ให้การไว้ว่าไม่รู้จักกันกับผู้ที่โอนเงินจำนวน ห้าสิบสาม ล้านบาทให้แต่รู้จักกันผ่านนายหน้าหลายคนและได้เจอกันแค่ครั้งเดียวหลังจากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย
แล้วก็มีนายหน้าพาผมไปหาทีมของนายออนนี่แหละ เราก็ไป present เขาว่าเราอยากเรามีเราขายเท่านี้ แล้วเราจะเติบโตเท่านี้ เราอยากได้นายทุนมาร่วมทุน เขาก็สนใจ เขาสนใจแพลตฟอร์มเรา เขาก็ส่งคนมามาดูว่าเฮ้ยมันทำงานยังไงนู่นนี่นั่นยังไง จนไปถึงขั้นตอนสุดท้าย เขาอยากรู้ว่าขั้นตอนการขึ้นเงินมันเป็นยังไง ผมก็ให้เลขาพานายอเนี่ยไปขึ้นทะเบียน กับสำนักงานสลากเป็นผู้รับซื้อเงินรางวัล เงินจริงๆเงินก้อนนี้ ทั้งห้าสิบกว่าล้านเนี่ย คือเงินของสำนักงานสลากครับ ผมเนี่ย มอบอำนาจให้นายอไปขึ้นเงินรางวัล พอนายอนำสลากไปขึ้นเงินรางวัลนายอก็ได้เช็คจากสำนักงานสลากเป็นชื่อนายอ แล้วนายอ ก็โอนเงินให้ผม เงินเข้าเงินออกเข้ากันเปรียบ
ซึ่งดูเหมือนคำให้การของนายพันธวัฒน์แม้จะเป็นประโยชน์แต่ ดี เอส ไอ ไม่ได้ปักใจเชื่อและยังไม่สอดคล้องกับหลักฐานที่มี เหตุผลที่ ดี เอส ไอ ไม่ปักใจเชื่อจนนำไปสู่การแจ้งข้อกล่าวหานั้นหากดูพฤติการของคดีนายพันธวัฒน์รับโอนเงินจากบุคคลหนึ่งชื่อนายอมาจำนวน ห้าสิบสาม ล้านบาท ซึ่ง ดี เอส ไอ สืบทราบว่านายอคนนี้เป็นหัวหน้าขบวนการฟอกเงินจากการจัดให้เล่นพนันออนไลน์ซึ่งได้ขยายผลจับกุมผู้ต้องหาได้เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วและนายอก็ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีฟอกเงินด้วยจึงถูกแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันฟอกเงิน ดังนั้นเส้นทางการเงินของนายพันธวัฒน์เมื่อรับเงินมาจากนายอเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จึงมีเส้นทางการเงินปรากฏชัดเจนเพราะเป็นลักษณะการรับเงินโดยนายพันธวัฒน์ให้นายอนำลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลไปขึ้นเงินกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล หลังจากนั้นได้แคชเชียร์เช็คมาสองใบจำนวน สี่สิบสอง ล้านบาทและ สิบเอ็ด ล้านบาทก่อนที่จะโอนมายังนายพันธวัฒน์ ในเฟซบุ๊กส่วนตัวของนายพันธวัฒน์ก็ได้ลงข้อมูลชี้แจงที่มาของนายอว่าช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายพันธวัฒน์ต้องการเงินทุนจำนวนหนึ่งและมีนายหน้าเงินกู้คนหนึ่งพาไปหานายทุนกลุ่มหนึ่งซึ่งมีความสนใจแต่ก็ขอดูขั้นตอนในการทำงานของนายพันธวัฒน์รวมถึงการขึ้นเงินรางวัลก่อนโดยมีการส่งนายอมาเป็นตัวแทนในการขึ้นเงินรางวัล วันที่ สามถึงหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายพันธวัฒน์ได้มอบอำนาจให้นายอนำสลากไปขึ้นเงินดังกล่าว แต่ข้อมูลในเชิงลึกจากการตรวจสอบพบว่านายอที่ ดี เอส ไอ เชื่อว่าเป็นหัวหน้าขบวนการฟอกเงินนั้นนายอหรือเฟยเป็นเจ้าของบริษัทเกมออนไลน์และคริปโตเคอเรนซีและเป็นลูกหลานเครือข่ายของจ่ามนัส ตำรวจคนดังที่ตอนนี้ไปร่วมธุรกิจกับสารวัตรสัวอีกหนึ่งตำนานบ่อนออนไลน์รายใหญ่ของเมืองไทยที่ไม่มีใครกล้าแตะต้อง และในระหว่างที่ ดี เอส ไอ สืบสวนคดีแรกของนายพันธวัฒน์ก็ไปพบว่าการทำธุรกิจของนายพันธวัฒน์มีเส้นทางการเงินที่ต้องสงสัยถึง สามสิบเก้า เส้นทางที่รับเงินมาจากกลุ่มธุรกิจที่ทำธุรกิจผิดกฎหมายกว่า หนึ่งพันเก้าสิบ ล้านบาททำให้ ดี เอส ไอ จึงต้องตั้งคดีเพิ่มมาอีกหนึ่งคดีเป็นเลขคดีที่ หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก และได้ให้นายพันธวัฒน์มาชี้แจงเอกสารหลักฐานที่มาของเงินแต่ท้ายที่สุดในคดีนี้ ดี เอส ไอ ก็แจ้งข้อกล่าวหานายพันธวัฒน์ด้วย ในความผิดฐานร่วมกันฟอกเงินและร่วมกันจัดให้มีการเล่นการพนันออนไลน์ ซึ่งในเส้นทางการเงินนี้พบข้อมูลอีกว่ามีการโยงใยไปถึงนายเอ็ดดี้หรือพันณรงค์ขุนพิทักษ์ผู้ต้องหาในคดีที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายค้ายาเสพติดและเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์รายใหญ่ในประเทศซึ่งขณะนี้นายเอ็ดดี้หลบหนีไปยังต่างประเทศและนายเอ็ดดี้ยังเชื่อมโยงกับเครือข่ายของนายทุนมินหลัดนักธุรกิจชื่อดังชาวพม่าวัย ห้าสิบสาม ปีที่ถูกตำรวจไทยจับกุมไปเมื่อเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แม้นายพันธวัฒน์จะยอมรับว่ารู้จักกับนายเอ็ดดี้ในลักษณะเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวแต่ไม่ทราบเรื่องการทำธุรกิจก็ตาม
คือนายอเนี่ยคือนายอัฐการ แล้วนักข่าวก็ถามผมว่านายอัฐการเนี่ย เคยเจอกี่ครั้งผมก็ตอบเจอนายอัฐการครั้งเดียวแต่นายสันทนะเนี่ยเอาไปบอกว่านายอเนี่ยคือเอ็ดดี้ แล้วก็มาบอกว่าผมเนี่ยรู้จักกับเอ็ดดี้
ค่ะ
ใช่ผมรู้จักเพราะผมเคยเปิดบริษัทร่วมกับกับพีท บริษัทเกมแล้วก็เจ๊งไป ครับแล้วเราก็เคยรู้จักกันในฐานะ เพื่อนกินเพื่อนเที่ยวอะไรอย่างนี้
เนื่องจากคดีในเส้นทางการเงิน หนึ่งพันเก้าสิบ ล้านบาทนี้เกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจของนายพันธวัฒน์โดยตรงและมีเส้นทางการเงินเข้าบัญชีของนายพันธวัฒน์และบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัดที่นายพันธวัฒน์เป็นกรรมการบริษัท จึงได้แจ้งข้อกล่าวหาบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์ด้วย และนี่จึงเป็นที่มาของการปิดแพลตฟอร์มการซื้อขายสลากออนไลน์กองสลากพลัสตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมและอายัดทรัพย์สินทั้งหมดที่ได้มาระหว่างการทำธุรกิจของนายพันธวัฒน์
กรณีนี้นะคะมีการแจ้งข้อหาร่วมกันฟอกเงินนะคะ กรณีที่มีการพัวพันกับเงินจำนวน ห้าสิบสาม ล้านบาท แล้วก็คดีพิเศษที่ หกทับสองห้าหกหก มีการแจ้งข้อหา สอง ข้อหาก็คือข้อหาร่วมกันฟอกเงิน และก็ข้อหาร่วมกันจัดให้มีการเล่นการพนันเอาทรัพย์สินกันทางอิเล็กทรอนิกส์หรือพนันออนไลน์นะคะ กรณีนี้เป็นการแจ้งข้อหาในพฤติการที่มีส่วนพัวพันกับเส้นเงินจำนวน สามสิบเก้า เส้นนะคะแล้วก็สำหรับการดำเนินการในวันนี้ก็คือมีการทำบันทึกข้อตกลงระหว่างพนักงานสอบสวนกับคุณน็อตนะคะ ก็ ก็ ก็คือมี ข้อหนึ่งก็คือคุณน็อตจะต้องไม่เดินทางออกนอกราชอาณาจักร และก็ข้อสองคุณน็อตจะต้องปิดแพลตฟอร์มออนไลน์เพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมค่ะ
ไม่เพียงแค่คดีที่ DSI เท่านั้น นายพันธวัฒน์หรือน็อตกองสลากพลัสยังถูกตรวจค้นสำนักงานของกองสลากพลัสหลังได้รับร้องเรียนว่าขายลอตเตอรี่เกินราคาจนนำไปสู่การถูกดำเนินคดีทั้งกับกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือปคบในความผิดขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคาและร่วมกันประกอบธุรกิจตลาดแบบตรงโดยไม่ได้จดทะเบียนโดยได้เข้ารับทราบข้อกล่าวหาไปเมื่อวันที่ เก้า มกราคมซึ่งในครั้งนั้นได้เปรียบเทียบปรับไปแล้วส่วนวันที่ สอง กุมภาพันธ์นายพันธวัฒน์ให้การปฏิเสธยืนยันว่าไม่ได้จำหน่ายสลากเกินราคา
ก็จำหน่ายสลากเกินราคาก็ผมไม่ได้จำหน่ายสลากเกินราคาผมจะรับทำไมล่ะครับ ผมขายแปดสิบบาทมีค่าบริการแล้วคนที่เข้ามาซื้อ ก็ติ๊กเองว่ายินดีสนับสนุนยินดีที่จะจ่ายค่าบริการ ซึ่งคนร้องทุกข์ก็คือทางเจ้าหน้าที่ของสำนักงานสลากอยากจะถามกลับไปถ้าไม่ถ้าไม่เต็มใจซื้อจะติ๊กทำไม ใช่คุณก็รู้ว่าเราขนหาสลากมาเราเหนื่อยเราเก็บให้เราทำให้ทุกอย่าง คุณก็รู้ว่าเรามีค่าบริการคุณก็ติ๊กว่ายินดีจ่ายคุณก็โอนเองอยู่กับมือหรือว่าตอนที่คุณติ๊กคุณไม่มีสติ
และก่อนหน้านี้ก็โดนตรวจสอบภาษีย้อนหลัง ซึ่งเจ้าตัวยืนยันว่าชี้แจงไปทั้งหมดแล้ว แต่ดูเหมือนวิบากกรรมของนายพันธวัฒน์หรือน็อตกองสลากพลัสจะยังไม่หมด เพราะยังมีคดีที่เกี่ยวข้องกับการขายลอตเตอรี่เกินราคาอยู่อีกจำนวนหนึ่ง ที่จะต้องถูกดำเนินคดีเพิ่มเติมด้วย หลังจากนี้ก็คงต้องให้นายพันธวัฒน์หรือน็อตกองสลากพลัสเข้าสู่กระบวนการชั้นศาลเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงว่าเป็นไปตามที่ถูกกล่าวหาหรือไม่แม้เจ้าตัวจะยืนยันความบริสุทธิ์มาโดยตลอด แต่สุดท้ายพยานหลักฐานทั้งหมดในกระบวนการยุติธรรม จะเป็นคำตอบว่าน็อตพันธวัฒน์ เขากระทำความผิดจริงตามที่ถูกกล่าวหาหรือไม่ อโนไทยสกุลทอง รายงาน